สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พี่จะมารีวิว Enchant ตัวใหม่นะคะ ซึ่ง Enchant ตัวนี้มีชื่อว่า Invincible นะ จะสามารถตกปลาในบ่อน้ำกรดและบ่อลาวาได้นะคะ แต่พี่ก็เอามา Enchant ในเบ็ด Evelyn Rod นะ ซึ่งมันไม่เข้ากันเลยนะ แต่เนื่องจากเบ็ดที่พี่มีอยู่มีตัวเนี้ยที่ยังพอแบบว่า status มันดีใช่ไหมคะ พี่ก็เลยมา Enchant Invincible นะ เพื่อที่จะมาทดลองให้น้องๆดูนะคะว่าถ้าเราไป enchant กับเบ็ดตัวไหน เราก็สามารถมาตกในบ่อลาวาและบ่อน้ำกรดได้คือ enchant ตัวเนี้ยมันมีดีแค่สองอย่างเนี้ยค่ะ นอกจากนั้นไม่ได้ช่วยอะไรค่ะ แต่ก็อย่างที่เราอยากทำเนอะก็คือไปตกปลาในบ่อลาวาให้ครบ หรือไปตกปลาในบ่อน้ำกรดให้ครบ ซึ่งเบ็ดที่เขาให้มาเบ็ดน้ำกรดเบ็ดลาวาที่เราไปซื้อมาแล้วก็รวมที่ให้มานะคะ มันค่อนข้างที่จะไม่ดีเนอะเราก็เลยแบบว่าตกปลาได้ยาก ตกปลาออกยาก แต่เมื่อเรามา enchant เบ็ดที่เราต้องการนะคะ เบ็ดที่มีค่า status สูงๆก็สามารถตกปลาได้ง่ายขึ้นค่ะ ตอนนี้พี่ก็ทดลองตกในลาวาให้เราดูเนอะว่ามันสามารถตกได้จริงๆค่ะแล้วก็อีกที่หนึ่งนะคะ ในบ่อน้ำกรดมันคือมันพลาดไม่ได้เลยนะ ซึ่งพี่ก็มาตอนกลางคืนดีนะ ไม่โดนระเบิดตุยนะคะ ก็มาตกให้น้องๆดูนะคะ ว่าเบ็ดตัวเนี้ยก็สามารถตกในน้ำกรดได้จริงๆค่ะ ถามว่า enchant ตัวนี้ดีไหม มันแล้วแต่คนค่ะทุกคน แต่ถามว่าไปตกปลาทั่วไปมันก็ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรเนอะ enchant ตัวเนี้ยเขาก็แจ้งอยู่แล้วว่ามันสามารถตกได้ในบ่อลาวาบ่อน้ำกรดประมาณนี้ค่ะ บ่อน้ำกรดอะเป็นปัญหากับพี่มาก พี่ยังไม่ได้ตัวสุดท้ายนะ ต่อให้มีออโรราก็แล้ว ออโรราแล้วออโรราอีก ใช้หนอนทัฟเฟิลตกก็แล้วก็ไม่ได้นะคะ พยายามหลายรอบจนท้อนะ ตรงเนี้ยก็เลยแบบว่าแก้ปัญหาได้โดยการแบบว่าเราไป enchant ให้เบ็ดอะมันดีกว่าของเก่าเออ enchant เบ็ดที่ดีกว่าของเก่าอะค่า status ต่างๆ มันดีกว่าของเก่าเนอะมันก็จะช่วยเราได้เยอะค่ะ ซึ่งพี่ก็ฟลุกหรือว่าเพราะอะไรก็ไม่รู้ทุกคน ตอนนี้สภาพอากาศก็เป็นดาวเขียว light สภาพอากาศ clear แล้วก็กลางคืน แล้วก็ฤดูใบไม้ ใบไม้อะไรพี่ไม่มั่นใจ แต่พี่ฟลุกติดนะคะ เห็นไหมทุกคนลบแปดสิบคือได้มาเฉยอะไม่ไม่น่าเชื่อว่าจะได้มาถามว่าดีใจมันก็ดีใจพร้อมกับอึ้งไปด้วย เพราะเคยพยายามเอาเบ็ดน้ำกรดอะมาตกหลายรอบ เจ้างูตัวนี้ก็ไม่ยอมกินเบ็ดพี่สักทีนะคะ ต่อให้ออโรราแล้วออโรราอีกก็ไม่กินอะไม่มั่นใจอะเกิดจากอะไร แต่เมื่อเรามา enchant เบ็ดที่มันมีประสิทธิภาพขึ้นนิดหนึ่งเนอะเอาหิน enchant มา อัพเบ็ดที่มันมันดีกว่าพวกเบ็ดน้ำกรดอย่างเงี้ย พี่ก็เลยว่ามันเลยออกง่ายขึ้นใช่ไหม พี่ว่ามันต้องใช่แน่ๆ ก็เลยออกง่ายขึ้นแล้วพี่ก็ได้เจ้างูตัวนี้มาเป็นที่ล่าสุดค่ะ โห คือแบบมันมันง่ายขึ้นเยอะเลยอะจากเมื่อก่อนมานั่งเฝ้านอนเฝ้าแล้วไม่ได้ ไม่ได้อะทุกคน แล้วตอนนี้เราได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ หน้าตาโฉมหน้างู เขาเรียกว่างูอะไรอะสเปกดัมเหรอ สเปกตัม <laughs> พี่ไม่มั่นใจนะ ซึ่งงูตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวสุดท้ายที่อยู่ในน้ำกรดนะคะ แล้วพี่ก็แบตเตอรี่ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ณ บ่อน้ำกรดเป็นที่เรียบร้อยเนอะ นี่เราก็มาเช็คเลยสมุด เห็นไหม มีเกาะนี้เกาะเดียวนะที่พี่ยังไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และในที่สุดพี่ก็ได้แล้วค่ะทุกคน bobber นะคะ ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยเนาะเผื่อน้องๆ อ่ะ เดี๋ยวพี่บอกก่อนดีกว่า เมื่อเราตกปลานะคะ ในสมุดครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ละเกาะเราจะได้ bobber ของเกาะนั้นหรือจุดที่เราตกตรงนั้นมานะคะ ซึ่งน่าจะอยู่ล่างสุด แต่พี่ก็ไม่รู้พี่จะเลื่อนหาอะไร นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย bobber นะจุดนี้นะคะ ซึ่งน้องๆก็สามารถไป enchant เบ็ดแล้วก็มาตกได้นะคะ หิน enchant นะคะจะมีอยู่ สอง กรณีนะ ก็เป็นเบ็ดตัวใหม่นะ ที่เราจะแบบว่าสามารถตกได้นะคะ เบ็ดตัวนี้นะคะ มีชื่อว่า Rod of the Exorcist One นะคะ ซึ่งเป็นเบ็ดที่ต้องใช้หินเจ็ดสีไปใส่เนะ แล้วเราก็จะได้เบ็ดมาถึงจะเอาเบ็ดนั้นไปตกหิน enchant ได้ แต่พี่ก็ยังไม่เคยตกได้สักที ต่อไปนะคะ ก็เราตกธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ เอาหินยังเอ้ยไม่ใช่เอาเบ็ดอย่างอื่นอะไปตกในถ้ำ The Depths แล้วก็สามารถสุ่มเกิดหิน enchant ตัวใหม่ได้เช่นกันค่ะสำหรับวันนี้พี่ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน